สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ เลขมงคล 17 มกราคม 68 2 คนมีโชค คนไม่มีโชคงวดนี้ห้ามเสี่ยง เลขมงคลกับซินแสอินซี 17 มกราคม 2568 สำหรับงวดวันที่ 2 มกราคม 2568 จะตรงกับวันศุกร์แรม 4 ค่ำเดือนยี่ปีมะโรงคนที่จะมีโชคมีลาภเต็มๆ จะเป็นคนที่เกิดเดือนมกราคมเดือนมิถุนายนเดือนกรกฎาคม และเดือนตุลาคม ฤกษ์ดีมกราคมเหมาะทำการมงคล ฤกษ์ดีเหมาะแก่การทำการมงคล คือวันพุธที่ 22 ศุกร์ที่ 17 อาทิตย์ที่ 26 และศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 เช่นเดียวกันฤกษ์นี้ สามารถใช้เป็นฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ เจรจาธุรกิจออกรถใหม่ฤกษ์จดทะเบียนเปลี่ยนชื่อใหม่ และเสี่ยงโชคลาภจะเสริมความเฮงปังสุดๆ คนที่ไม่ควรเสี่ยงโชคในงวดนี้ ก็คือคนเกิดวันอังคาร เลขมงคลงวดวันอาทิตย์ที่ 2 มกราคม 2568 เลข 5 ตัวมาครบ 1 5 6 7 8 เลขตัวเดียวมาแน่ 5 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 15 56 65 75 81 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ได้แก่ 165 561 678 878 667 ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ